สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nature Space สำหรับคนรักสัตว์แล้ว เหตุการณ์ธรรมชาติที่น่าสลดหดหู่ที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ วาฬเกยหาด ภาพของยักษ์ใหญ่แสนสุภาพแห่งท้องทะเลจำนวนมาก ต้องทุรนทุรายบนชายหาด หายใจรวยรินก่อนจะสิ้นใจ เป็นภาพที่น่าสะเทือนใจอย่างยิ่ง เป็นเวลานานมาแล้วที่นักวิทยาศาสตร์พยายามหาสาเหตุของวาฬเกยหาด บางคนสันนิษฐานโซน่าจากเรือประมงไปรบกวนประสาทสัมผัสของวาฬที่ใช้ในการนำทาง บ้างก็ว่าพิษในน้ำทะเลอาจมีส่วน บ้างก็กล่าวว่า เมื่อมีตัวใดตัวหนึ่งในฝูงเกยหาด ก็จะส่งเสียงเรียกให้เพื่อนมาช่วยกันจนเกยหาดยกฝูง การจะหาสาเหตุว่าวาฬเกยหาดได้อย่างไร ก็ต้องรู้ก่อนว่าวาฬรู้เส้นทางการเดินทางได้อย่างไร ทฤษฎีหนึ่งอธิบายว่า วาฬรับรู้สนามแม่เหล็กโลก และใช้มันในการนำทางเหมือนมีเข็มทิศประจำตัว ทฤษฎีนี้มีหลักฐานสนับสนุนพอสมควร เคยมีงานวิจัยที่พบว่าวาฬมักเดินทางไปตามเส้นแรงแม่เหล็กโลก หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีความเข้มสนามแม่เหล็กโลก เปลี่ยนแปลง และยังพบว่าจะมีโอกาสเกยหาดมากขึ้นในบริเวณที่สนามแม่เหล็กโลกอ่อน นอกจากวาฬแล้ว สัตว์บางชนิดก็รับรู้และใช้ประโยชน์จากสนามแม่เหล็กโลกด้วยเช่นกัน เช่นนก จอสซี่ แกรนเจอร์ นักวิจัยด้านชีวฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยดุก สงสัยว่าพายุสุริยะอาจมีส่วนทำให้วาฬเกยหาดได้เหมือนกัน แกรนเจอร์ไม่ใช่คนแรกที่วิจัยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพายุสุริยะกับเหตุการณ์วาฬเกยหาด เคยมีการพบว่าจุดมืดบนดวงอาทิตย์สัมพันธ์กับการเกยหาดของวาฬหัวทุย แต่แกรนเจอร์วิเคราะห์ลึกกว่านั้น โดยเรียกเอาเฉพาะวาฬสีเทา เนื่องจากวาฬชนิดนี้มีทางการเดินทางไกล และมีเส้นทางการเดินทางค่อนข้างขนานกับชายฝั่ง ดังนั้นหากเกิดความผิดพลาดในการนำทาง ก็จะมีโอกาสเกยหาดมากกว่าวาฬที่เดินทางผ่านมหาสมุทรเปิด วาฬสีเทาเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 10 ในบรรดาสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เป็นวาฬนักเดินทางไกลชนิดหนึ่ง ปีหนึ่งอาจเดินทางเป็นระยะทางถึง 10,000 กิโลเมตร ระหว่างพื้นที่หากินกับพื้นที่ผสมพันธุ์ การที่วาฬสีเทาต้องเดินทางไกลจึงเชื่อว่าน่าจะต้องรับรู้และใช้ประโยชน์จากสนามแม่เหล็กโลกในการนำทางบ้างไม่มากก็น้อย แกรนเจอร์ได้วิเคราะห์ประวัติการเกิดจุดมืดบนดวงอาทิตย์เป็นเวลา 31 ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2528 ถึงปี พ.ศ. 2559 จุดมืดบนดวงอาทิตย์เป็นกัมมันตภาพสุริยะชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นจุดสีคล้ำบนพื้นผิวดวงอาทิตย์ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับการเกิดพายุสุริยะ เมื่อพายุสุริยะพัดมายังโลก จะรบกวนแมกนีโทสเฟียร์ของโลก และยังส่งคลื่นรบกวนในย่านความถี่วิทยุอีกด้วย แกรนเจอร์คัดเอากรณีการเกยหาดที่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุออกเช่น ป่วย บาดเจ็บ ขาดสารอาหาร หรือติดตาข่ายของชาวประมง จึงเหลือกรณีการเกยหาดที่เกิดในวาฬที่ปกติ 186 ครั้ง ในช่วงเวลาดังกล่าว เมื่อเทียบบันทึกการเกิดจุดมืดบนดวงอาทิตย์ กับการบันทึกการเกยหาดของวาฬทั้ง 186 ครั้ง พบว่าในช่วงที่มีพายุสุริยะพัดเข้ามายังโลก วาฬสีเทามีโอกาสเกยหาดมากกว่าช่วงอื่นถึง 4.3 เท่า อย่างไรก็ตาม แกรนเจอร์เชื่อว่าสิ่งที่รบกวนระบบนำทางของวาฬสีเทาไม่ใช่สนามแม่เหล็กโลกที่แปรปรวนจากการกระตุ้นของพายุสุริยะ หากแต่เป็นคลื่นความถี่วิทยุจากพายุสุริยะที่รบกวนสัมผัสการรับรู้สนามแม่เหล็กของวาฬจนเป็นเหตุให้หลงทางและเกยหาดในที่สุด แม้งานวิจัยฉบับนี้ไม่ได้อธิบายว่าวาฬรับรู้สนามแม่เหล็กได้อย่างไร แต่ก็ได้เพิ่มน้ำหนักให้แก่สมมติฐานว่าวาฬรับรู้และใช้ประโยชน์จากสนามแม่เหล็กโลกได้จริงและยังช่วยตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นระหว่างดวงอาทิตย์กับสรรพชีวิตบนโลกอีกด้วย